สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เราอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลครับเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาการแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เหมือนเช่นเคยครับเราดูสภาพความพร้อมทางฝั่งอาร์เซนอลเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่านะครับของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าเพิ่งจะบุกเอาชนะเชลซีมา สี่ ประตูต่อ สอง ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงเตะเนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกเสียจากโทมัสปาเตกับคีแรนเทียนี่ครับสองตัวหลักซึ่งเดี้ยงยาวอยู่นานแล้วนะครับคาดว่าอาร์เตต้าเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเอ็ดเวิร์ด เอ็นเคเทียครับยืนเป็นหน้าล่าสกอร์และใช้บูกาโยซาก้ากับมาร์ตินโอเดนการ์ดแล้วก็อารันสมิธโรครับเป็นสามประสานแดนกลางคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาถึงคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูอารอนแรมสเดลกองหลังเชดดิกโซฮาเลสนะครับเบนไวกาเบรียลเมกันเยสนะครับนูโนเตวาเลสโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับกรานิตชาก้าบูกาโยชาก้าครับมาร์ตินโอเดการ์ดไอมิลสมิธโรแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเตีย มาถึงสภาพความพร้อมทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือราฟลังนิกเนี่ยเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสี่ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงสนามเนี่ยจะไร้เงาของปอป็อกบาครับแดนกลางเลือดน้ำหอมซึ่งเดี้ยงมาแบบสดๆร้อนๆจากแมตช์ดังกล่าวครับเช่นเดียวกับลุคชอเฟร็ดและก็เอดิสันคาวานี่ครับสามตัวเจ็บหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีคาดว่ารังนิกเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีเจสซี่รินการ์ดคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เจเดนซานโชครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายและใช้บรูโน่เฟอร์นันด์ครับเนมันยามาติแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับปักหลักคุมกลางตามสูตร คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม มาผู้รักษาประตูดาบิดเดเกอา กองหลังเยโก้ดาโลเฮลี่แม็กควายราฟาเอลวารานอเล็กเตเลสบรูโน่เฟอร์นันเดสเนมันยามาติชสกอตแม็กโทมิเน่เจสซี่ลินการ์ดคริสเตียโนโรนัลโดและก็เจดอนซานโช เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่านะครับแบบนี้เนี่ยเจ้าบ้านอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะสานต่อความมั่นใจได้อีกหนึ่งเกมนะครับเพราะเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะโชว์ฟอร์มโหดไล่ทุบเชลซีไปสี่ประตูต่อสองชนิดหักปากกาเซียนนะครับซึ่งต้องยอมรับว่ารูปเกมดูดีมีความหวังขึ้นมาเยอะเลยนะครับหากสามารถรักษามาตรฐานแบบนี้ไปได้ มีโอกาสสูงครับที่นัดนี้จะคว้าชัยได้อีกครั้งนะครับสวนทางกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถึงแม้จะมีประกาศกุนซือใหม่ในฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้วและได้เอริกเทนฮากมานั่งแท่นต่อจากราฟลังนิกแต่อย่าลืมว่านั่นคือเรื่องของซีซั่นหน้าครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเกมล่าสุดที่บุกพ่ายกับลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสี่บอกได้คำเดียวว่าอาการหนักมากนะครับทางรูปเกมที่ครองบอลแทบไม่ได้แถมจังหวะการเข้าทำเนี่ยก็เพียงไม่กี่ครั้งจริงๆนะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เลดจะเปิดมาเอียงซ้ายประมาณนี้นะครับวันนี้อาร์เซนอลเจ้าบ้านเปิดมาต่อที่ปอปอครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมของทั้งคู่แนะนำให้อยู่ต่อไม่รอลงอาญาครับผมวันนี้ฟันธงอาร์เซนอลเจ้าบ้านจัดแน่นอนครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับอาร์เซนอลเข้าวินแน่นอนครับผม